วันนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยนะครับ สำหรับ ร้านกัตโตะใช่ไหม
กัตโตะชาเป็นกิจการใหม่ของพี่เชอรี่นั่นเอง
กัตโตะชา ใช่น้องเชอรี่ปิยพรนะครับเดี๋ยวลงจะลงไปกินฟรีกันนะฮะ ไม่ได้อุดหนุนเลยพี่น้องกินฟรี
สิบเก้าบาททุกเมนูครับผม มื้อนี้ฝนตกนะครับพี่น้อง ฝนปรอยปรอย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้อันนี้คือรายการเมนูนะครับสั่งได้ตอนนี้น้องๆเข้าบ้านพักเรียบร้อยบ้านไหนจะเหมาเหมาได้เลยนะครับแก้วละยี่สิบห้าบาทแก้วละสิบเก้าบาทก็มีนะครับสิบเก้าบาทก็มี
พี่ลี่สวัสดีครับ
เป็นโอเลี้ยงนะฮะ
นับก่อนนะหนูว่ามีออเดอร์อะไรบ้างพูดอะไรไป
มันจะเป็นแอปเปิลเขียวจะอะไรต่างๆเมนูตามนี้เลยนะครับ พี่น้องบ้านไหนอยากสั่งให้น้องๆนะครับเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเด็กๆก็สามารถสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเมนูช้าๆก่อนเนาะช้าๆก่อน นี่นะครับ เห็นว่าแม่ค้าไปส่งหลายรอบเดี๋ยวเราไปคุยกับแม่ค้ากันก่อนกันแล้วกันนะฮะ
สวัสดีค่ะ
นี่ อันนี้ห้องเดิมใช่ไหมแต่เป็น renovate ใหม่สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นแบรนด์ของกัตโตชานะครับอันนี้คือซื้อแฟรนไชส์มาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
ทำแบบนี่เลยนะครับเป็นอุปกรณ์เครื่องเครื่องบรรจงบรรจุมาครบพี่น้องครับ
ก็
ชอบแบบไหนว่าเลยนะฮะ
ค่ะ ตามสบายนะคะสักครู่นะคะ
อะไรอ่ะเมนูอะไรแบบที่แบบว่าเป็น signature บ้างแบบ อยากแนะนำบ้าง
เออก็จะมี ก็จะมีบาชูก้าชานมไต้หวันในพวกนี้ค่ะแล้วก็
ใช่ไหม มาเลยจัดมาชานมไต้หวันเป็นสิ่งที่โปรดปรานอยู่แล้ว
ได้
นี่
สองครับสอง
เอ
โอเค
อสองสอง อันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่แม็ก
ถือว่าเป็นกิจการใหม่ล่าสุดจากเชอรี่นะ มันไปไปส่งอย่างก่อนเมื่อไหร่คือว่าไปส่งอย่างนอกอยู่ในบ้านก่อน
ทรงหนังนี่ล่ะเขาเจ้าแฟนคลับเพิ่น
ออกมันสร้าง
เพิ่นสร้างแล้วก็ให้ไปแจก
อื ม ฮะสนับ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 สนุนสนับสนุนสนับสนับสนุนเบื้องแย่งกันพี่น้องครับอ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับมี เขาเอิ้นอย่างเกาะไข่ไข่มุกติดหรืออย่างเขาเอิ้น
ไข่มุกค่ะไข่มุก
ไข่มุกอืมอันนี้ทำเองหรือว่าสูตรของทางนี่เลย
เป็นสูตรของทางแบรนด์ค่ะ
ทางแบรนด์เลย
แต่ว่าเราก็ต้องไปศึกษา
ไปเรียนรู้
ใช่
อืมอันนี้คือส่งไหนครับเราแวะ
ส่งบ้านพักค่ะหลายหลายแก้วนี่ไปส่งบ้านพัก
โอ้หลายแกจะไปบ้านพัก
ใช่
อืมนะ
เมื่อสักครู่เอ่อพี่อุ๋ยมาแล้วก็พี่น้ำกับตุ๊กตาเพิ่งไปเองค่ะ
ใช่ไหมเห็นเห็นรถสวนทางกันอยู่เมื่อกี้
ค่ะ
เอาเอาพี่น้องเอานี่เริ่มต้นที่สิบเก้าบาทนะครับ
ค่ะ
เมนูอยากกินอะไรก็นี่เลย
สั่งมาได้ค่ะ
สำหรับ เมนูบ้านไหนอยากสั่งไปให้ลูกๆตอนนี้ก็มีบ้านเลขที่เรียบร้อยนะครับแต่ละบ้าน อาร์ บี ศูนย์หนึ่ง ถึง อาร์ บี หนึ่งศูนย์ นะครับ
โอ้ทำไมเยอะจัง
มีสิบบ้านบ้านละเกือบสิบห้าคน
คนเยอะมากเลยเนาะ
แดนเกือบโอ้ร้อยเป็นไม่ร้อยสี่สิบคนเหรอ
ได้
เฉพาะแดนอย่างเดียว เอาเอาพี่น้องนี่คือเมนูนะครับเนาะสั่งได้เลยนะครับบ้านเล็กที่ไหนอยากเลี้ยงกันก็น้องๆแต่ละบ้านมีเจ้าถิ่นเจ้าบ้านอยู่แล้วนะสามารถสั่งเลี้ยงกันได้เลยนะครับ
น้องๆเยอะมาก ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
กิจการใหม่แบรนด์นี้เลยนะครับ น่ารักมากเลยแนวญี่ปุ่น นี่พี่น้องครับกำลังแพ็คนี่ อันนี้แพ็คเครื่องอย่างดี
เดี๋ยวแผล
อันนี้แผนกชงนะครับ
ยัง ใช่
อันนี้แผนก ไปได้ไอเดียมาจากไหนถึงอยากทำแบบนี้อยากทำร้านนี้
ก็
ไปได้แรงแรงมันต้องบอกว่าแรงบันดาลใจมาจากไหน
จริงๆแล้ว เราก็อยากค้าขายนั่นแหละ แล้วก็ทีนี้เราเริ่มจากสเกลเล็กๆก่อน ไม่คือยังแบบเราไม่เคยมีประสบการณ์ที่จะแบบว่าทำ
อืม
อะไรใหญ่ๆเนาะ
อื
มันก็เหมือนการได้เรียนรู้แล้วก็ระบบการจัดการต่างๆค่ะก็
ม อืม
ก็สนุกดีค่ะนะคะ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
อืม
ในด้านของเพลงลี่ก็ทำควบคู่กันไปแต่อาจจะแบบไม่ได้แบบลงไปลึกเหมือนแต่ก่อนเนาะ
ใช่ อืม อื ม
ค่ะ
นี่มืออาชีพจริงๆนะครับอุปกรณ์แบบ ร้านใหญ่ๆแบรนด์ดังๆเลยนะครับแบบบ่ได้ใส่มือคนนะพี่น้องมีเครื่องย่างดีผู้ใดผสม นะบ่ได้ใส่ซ้อนได้
แล้วดูหน้าพี่ลี่ก่อนนะ
เออ
ตื่นเต้น ตอนนี้ลูกค้ารอ
เออ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้คือเครื่องเครื่องแพ็ค
ลูกค้ารอ ใช่ค่ะ นี่เราใช้แบบอย่างนี้ก็คือเพื่อที่จะทดสอบแต่กำลังแขนของเรา
เออปกติ
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่นะเครื่อง
มันทำอัตโนอัตโนมัติได้ไหม
เครื่องเนี่ยอ่าที่เราใช้แบบเนี้ยค่ะ ก็คือมันจะพังยากกว่า อัตโนมัติมันพังง่าย
อ๋อ
แล้วก็แบบเวลามันพังแล้วมันจะเปลี่ยนลำบากอะไรแบบนี้ต้องเอาไปืซ่อมอันนี้ก็จะทนทานกว่าแบบแมนนวลเนาะ
อ ม
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
อืมอ่ะนี่นะครับหลายแก้วเลยนะครับ อันนี้ส่งส่งบ้านพักได้ค่ะ
พี่แม็กซ์รอสักครู่นะคะสักครู่นะคะ
วันนี้เราจะไปงานน้องกันก็เลยแวะนะฮะ
จะไปบัวใหญ่ใช่ไหม
ไม่ค่ะวันนี้เราไปไลฟ์
อุดรครับ
อุดรค่ะของหยองค้่ะ
โอ ระเบียบมีหลายงานให้
ใช่
เอาแบ่งกันไปเนาะว่าสองคนเมื่อกี้ไปบัวใหญ่นะ
แบ่งโซนกันไป ใช่
ใช่
อันนี้ไปทางอุดรใช่ไหมคะ
ใช่
อุดร
วันนี้แยกเป็นสองคณะค่ะนี่จะไปหยองศิลป์ค่ะ
ไปหยุมมันก่อน
สุดยอดสุดยอด
เออไประเบือบค่ะ นี่นะฮะ
<laughs> สุดยอด
ก็นี่เลยนะครับอุปกรณ์ครบเสร็จทุกอย่างพี่น้องอยากกินอย่างว่ามาเลย นะฮะเครื่องอะไรต่างๆบลาบลาต่างๆนานาครบหมด
ใช่ก็จะมีท็อปปิ้งเก้าอย่าง
โอ
มันจะเป็นไข่มุกนะคะ
้ อืม
brown sugar บุขาวก็จะเป็นสำหรับคนที่แบบอยากไม่อยากให้มันหวานมากเนอะให้แบบลดน้ำหนักก็สามารถที่จะสั่งได้ค่ะ
อืม
นี่ว่านหางจระเข้อันนี้แล้วก็สตรอเบอรี่ป๊อปที่แบบว่ามันกัดปุ๊บมันก็จะแบบแตกออกมันเป็นน้ำเปรี้ยวๆอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม อืม อืมอ่ะ
ค่ะก็
ลองดูครับแผนกชงเรียกว่ามือมือเริ่มจะเป็นหวัดแล้วนะฮะช่วงนี้
ค่ะ
ขายดิบขายดีเลยนะครับเพราะว่าราคาไม่แพงได้เยอะด้วยแก้วใหญ่ด้วย
อ่า
นะฮะเป็นแบรนด์แก้วแบรนด์อย่างดีเลยนะครับ
แวะเวียนกันมาได้ค่ะ
นี่อยู่บ้านทมนะพี่น้องครับ
ใส่ใส่หมดเลย
เลยอัน แยกบันแดงอันไฟแดงบันทมมาอัน ถือว่าเป็นตึกแถวนะตึกแถวชื่ออะไรนะ
เอ่อรัตนรัตนชาติค่ะ
อ่า รัตนชาติใช่เป็นตึกแถวรัตนชาตินะครับ
อยู่ข้างๆร้านจัดฟัน
อยู่ อยู่ถ้าสมมติว่าคุณมาจากบ้านทุ่มสี่แยกไฟแดงเข้ามาแล้วนะครับอยู่ฝั่งขวามือนะครับ
ฝั่งขวามือ
ต้องยูเทิร์นรถมานิดนึงนะฮะถ้ามาจากทางบ้านม่วงก็จะจะอยู่ซ้ายมือนะครับ
เอาเหรอให้เดิน
นี่นะฮะ โอ้โหหนึ่งแก้วเอาโชว์หน่อยโชว์แก้วหน่อย นี
นี่ค่ะ
่
ใส่
อันนี้คือชานมใช่ไหมครับ
ใช่
ชานมถ้าชาไต้หวันจะออกสีเข้มๆกว่านี้นิดนึง
เออใช่จะเป็นสีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลก็
ใช่คล้ายๆสีกาแฟถ้าชาไต้หวัน
ใช่
อันนี้คือชาไทยนะครับชานมชาไทย
ใช่ สักครู่นะคะพี่แม็ก
อ๋อ อันนี้คืออัดเรียบร้อยเลยปึ้งเลย อืม
ทดสอบกำลังแขน
ระหว่างนี้เราก็ต้มไปด้วยนะคะ
สวยเลย นี่นะฮะ
จะต้มไว้
เออ อ๋อนี่คือตั้งเวลาเลย
ใช่ต้มไว้
อ๋อมาตรฐานเวลาเลย
ใช่ค่ะก็จะมี
โอ้โหมีเครื่องจับเวลาด้วยไม่ใช่ว่าอยากต้มใส่กระต้มนะพี่น้อง
โอเมมันมันมีเวลาล็อกของมันค่ะ
อ๋อเขามีสูตรของทางร้านค่ะมันคือสูตรของทางร้าน
ทาง
เอาโอเคครับมาเยี่ยมกิจการครับของเชอรี่ปิยพรครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
พี่น้องสามารถสร้างได้นะฮะ
ได้ โอเค
เลี้ยงน้องๆกันได้เลยนะกิจการใหม่ล่าสุดยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
กับเชอรี่นะครับ ผมมาเฮงๆปังๆนี่อุ้ยร้อนอุดๆดุดเดือดดุดเดือดพี่น้อง นี่นะน้ำแข็งนี่ก็สดทุกวันนะครับทำใหม่ทุกวันนะฮะ
ค่ะ
เอาน้ำแข็งมีเกาพร้อมเด้อ
<laughs> อ่าพี่น้องครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายอย่าลืมนะคะฝากด้วยนะคะ
เชอรี่กัตโตะค่ะ